ในบริบทของปรัชญาฮินดูและพุทธ นิยามะ หมายถึงกฎธรรมชาติหรือความเป็นระเบียบที่ควบคุมจักรวาล แนวคิดนี้ถูกกล่าวถึงเป็นหลักในพุทธศาสนา ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 ด้านที่แตกต่างกัน อธิบายว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและจิตวิญญาณต่างๆ ได้รับการควบคุมได้อย่างไรดังนี้ อุตุนิยาม หรือกฎธรรมชาติเกี่ยวกับอุณหภูมิหรือปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ โดยเฉพาะดิน น้ำ อากาศ และฤดูกาล อันเป็นสิ่งแวดล้อมสำหรับมนุษย์ อธิบายว่าปรากฏการณ์ทางกายภาพเกิดขึ้นและมีปฏิสัมพันธ์ในจักรวาลอย่างไร ด้านสิ่งแวดล้อมและภูมิอากาศ รูปแบบสภาพอากาศรวมถึงการก่อตัวของระบบสภาพอากาศ เช่นไซโคลน พายุ ฝน หิมะ และลม ฤดูกาล การเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรในฤดูกาลต่างๆ เช่นฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว เป็นตัวอย่างของอุตุนิยามที่เกิดจากความเอียงและวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ กระบวนการทางธรณีวิทยา แผ่นดินไหวและภูเขาไฟ เหตุการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ได้รับการควบคุมโดยแรงทางธรณีวิทยา เช่นการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การปะทุของภูเขาไฟ และการก่อตัวของภูเขาและหุบเขา การพังทลายและสภาพดินฟ้าอากาศ กระบวนการของการกัดเซาะและสภาพดินฟ้าอากาศ ส่งผลต่อภูมิทัศน์เมื่อเวลาผ่านไป การทลายของหินและดินด้วยแรงธรรมชาติ เช่นลม น้ำ และการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ วงโคจรของดาวเคราะห์ ระยะของดวงจันทร์ และการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของอุตุนิยาม เหตุการณ์ในจักรวาล ปรากฏการณ์ต่างๆ การกำเนิดดาวฤกษ์และพฤติกรรมของกาแล็กซีจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้ กฎทางกายภาพ กฎแห่งฟิสิกส์ หลักการพื้นฐาน เช่นแรงโน้มถ่วง แม่เหล็กไฟฟ้า อุณหพลศาสตร์ และกลศาสตร์ควอนตัมล้วนเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นของอุตุนิยาม กฎเหล่านี้อธิบายว่าสสารและพลังงานมีปฏิสัมพันธ์กันในจักรวาลได้อย่างไร ปฏิกิริยาเคมี ธรรมชาติของปฏิกิริยาเคมี ซึ่งสารต่างๆรวมตัวกันโดยแตกตัวเป็นสารใหม่ ถือเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของกฎธรรมชาตินี้ วัฏจักรของน้ำ การเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องของน้ำ ด้านบนและด้านล่างพื้นผิวโลก รวมถึงกระบวนการต่างๆ เช่นการระเหย การควบแน่น การตกตะกอน และการไหลบ่า เป็นตัวอย่างหนึ่งของอุตุนิยาม การสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการที่พืชสีเขียวและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ใช้แสงแดดเพื่อสังเคราะห์สารอาหารจากคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ อยู่ภายใต้กฎทางกายภาพ วงจรกลางวันและกลางคืน การหมุนของโลกบนแกนทำให้เกิดการสลับกลางวันและกลางคืนเป็นประจำ ซึ่งเป็นลักษณะพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา ในปรัชญาพุทธศาสนา ความเข้าใจอุตุนิยามช่วยให้บุคคลตระหนักรู้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างสรรพสิ่งและธรรมชาติที่ไม่ถาวรของโลก แต่ละบุคคลสามารถปลูกฝังความรู้สึกกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมของตนเอง และพัฒนาแนวทางที่มีสติและเคารพต่อธรรมชาติมากขึ้น อุตุนิยามเชื่อมโยงกับอีกสี่นิยามได้แก่ พีชนิยาม สภาพแวดล้อมทางกายภาพ หรืออุตุนิยามมีอิทธิพลต่อกระบวนการทางชีวภาพ เช่นสภาพภูมิอากาศ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช กรรมนิยาม กฎทางกายภาพสามารถมีผลกับการกระทำทางศีลธรรม เช่นเมื่อภัยพิบัติทางธรรมชาติส่งผลกระทบต่อชุมชน จึงสร้างโอกาสในการตอบสนองและดำเนินการทางศีลธรรม จิตตนิยาม สภาพแวดล้อมอาจส่งผลต่อสภาวะทางจิต โดยเน้นให้เห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมทางกายภาพ กับกระบวนการทางจิต ธรรมนิยาม ระเบียบทางกายภาพเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบธรรมชาติที่ใหญ่กว่า ซึ่งรวมถึงมิติทางจิตวิญญาณและศีลธรรมด้วย บทสรุป อุตุนิยามเป็นตัวแทนของกระบวนการที่ซับซ้อนและเป็นระเบียบ ซึ่งควบคุมจักรวาลทางกายภาพ ด้วยการทำความเข้าใจและเคารพกฎธรรมชาติเหล่านี้ แต่ละบุคคลสามารถดำเนินชีวิตสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของตนได้มากขึ้น โดยตระหนักถึงธรรมชาติที่คาดการณ์ได้และพึ่งพาซึ่งกันและกันของปรากฏการณ์ทางกายภาพทั้งหมด ความเข้าใจนี้เป็นรากฐานในประเพณีทางจิตวิญญาณและปรัชญาหลายประการ รวมถึงพุทธศาสนาซึ่งสนับสนุนมุมมองการดำรงอยู่แบบองค์รวม พีชนิยาม ธรรมชาติเกี่ยวกับการสืบพันธุ์มีพันธุกรรมเป็นต้น เกี่ยวข้องกับกฎธรรมชาติที่ควบคุมกระบวนการทางชีววิทยา รวมถึงการเจริญเติบโต การพัฒนาพันธุกรรมและการสืบพันธุ์ ครอบคลุมหลักการที่กำหนดว่าสิ่งมีชีวิตพัฒนาและวิวัฒนาการอย่างไร มรดกทางพันธุกรรม หมายถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่สู่ลูกหลาน สารพันธุกรรมหรือ DNA ในสิ่งมีชีวิต มีข้อมูลที่กำหนดลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมบางอย่าง ความแปรผันของรหัสพันธุกรรม สามารถนำไปสู่ความแตกต่างระหว่างบุคคลภายในสายพันธุ์ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้จำเป็นสำหรับวิวัฒนาการและการปรับตัว การเจริญเติบโตและการพัฒนา กระบวนการแบ่งเซลล์หรือไมโทซิสและไมโอซิส ช่วยให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตพัฒนาและสืบพันธุ์ได้ ไมโทซิสมีหน้าที่รับผิดชอบในการเจริญเติบโตและซ่อมแซม ในขณะที่ไมโอซิสมีความสำคัญต่อการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ การสร้างความแตกต่าง ในระหว่างการพัฒนา เซลล์จะแยกความแตกต่างเพื่อสร้างเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ โดยแต่ละเซลล์มีหน้าที่พิเศษต่างกัน การสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ สิ่งมีชีวิตบางชนิดสืบพันธุ์โดยไม่มีการหลอมรวมของเซลล์สืบพันธุ์นำไปสู่ลูกหลานที่มีพันธุกรรมเหมือนกันกับพ่อแม่ ตัวอย่างเช่น การแยกตัวแบบ binary การแตกหน่อและการขยายพันธุ์พืช การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เกี่ยวข้องกับการหลอมรวมของเซลล์สืบพันธุ์ เพศชายและเพศหญิง ส่งผลให้ลูกหลานมีสารพันธุกรรมจากทั้งพ่อและแม่ กระบวนการนี้เพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรม การปรับตัวและวิวัฒนาการ การคัดเลือกโดยธรรมชาติ กระบวนการที่ลักษณะบางอย่างพบได้ทั่วไปในประชากร เนื่องจากคุณสมบัติเหล่านี้ให้ความได้เปรียบในการอยู่รอดหรือการสืบพันธุ์ วิวัฒนาการ เมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมสะสมในประชากรนำไปสู่วิวัฒนาการของสายพันธุ์ใหม่ และการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของพวกมัน กระบวนการทางสรีรวิทยาได้แก่ การเผาผลาญ คือกระบวนการทางชีวเคมีที่เกิดขึ้นภายในสิ่งมีชีวิต เพื่อรักษาชีวิต ซึ่งรวมถึงการสร้างขึ้นและการสลายตัวของสาร สภาวะสมดุล คือความสามารถของสิ่งมีชีวิตในการรักษาสภาพแวดล้อมภายในที่มั่นคง แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในสภาวะภายนอกก็ตาม ตัวอย่างเช่น การงอกของเมล็ด กระบวนการที่เมล็ดพัฒนาเป็นพืชใหม่ เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นวิถีการเผาผลาญที่นำไปสู่การเจริญเติบโตของเอมบริโอให้เป็นต้นกล้า พัฒนาการของสัตว์ ขั้นตอนของการพัฒนาจากไข่ที่ปฏิสนธิไปจนถึงสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างสมบูรณ์ รวมถึงกระบวนการต่างๆ เช่นการกำเนิดตัวอ่อนและการเปลี่ยนรูป ความผิดปกติทางพันธุกรรม สภาวะที่เกิดจากความผิดปกติในสารพันธุกรรมของแต่ละบุคคล แสดงให้เห็นว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมส่งผลต่อสุขภาพและพัฒนาการได้อย่างไร ในปรัชญาพุทธศาสนา พีชนิยาม เน้นถึงความเชื่อมโยงและความต่อเนื่องของชีวิต โดยเน้นกระบวนการทางธรรมชาติที่ควบคุมลักษณะทางกายภาพและชีวภาพของการดำรงอยู่ กระตุ้นให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อความซับซ้อนและการพึ่งพาซึ่งกันและกันของสิ่งมีชีวิต การรับรู้กฎธรรมชาติเหล่านี้ สามารถส่งเสริมความรู้สึกเคารพต่อชีวิตและความเข้าใจในธรรมชาติของการดำรงอยู่ที่ไม่เที่ยงและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พีชนิยามมีความเกี่ยวพันกับอีกสี่นิยาม ได้แก่ อุตุนิยาม สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อกระบวนการทางชีวภาพ เช่นสภาพภูมิอากาศส่งผลต่อชีวิตพืชและสัตว์ กรรมนิยาม การกระทำทางศีลธรรมสามารถส่งผลต่อผลลัพธ์ทางชีวภาพ เช่นการเลือกวิถีชีวิตที่ส่งผลต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี จิตตนิยาม สภาวะทางจิตและกระบวนการทางจิต สามารถส่งผลต่อสุขภาพกายได้ โดยเน้นที่ความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกาย ธรรมนิยาม ระเบียบทางชีววิทยาเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบทางธรรมชาติและทางจิตวิญญาณที่กว้างขึ้น ซึ่งบูรณาการมิติทางร่างกายศีลธรรมและจิตใจ บทสรุป พีชนิยามแสดงถึงกระบวนการที่ซับซ้อนและเป็นระเบียบ ซึ่งควบคุมแง่มุมทางชีววิทยา ด้วยการทำความเข้าใจและเคารพกฎธรรมชาติเหล่านี้ แต่ละบุคคลสามารถชื่นชมความซับซ้อนและความงดงามของชีวิต โดยตระหนักถึงการพึ่งพาอาศัยกันของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ความเข้าใจนี้เป็นรากฐานในประเพณีทางจิตวิญญาณและปรัชญามากมาย รวมถึงพุทธศาสนา ซึ่งสนับสนุนมุมมองการดำรงอยู่แบบองค์รวม และส่งเสริมความสามัคคีกับธรรมชาติ จิตตนิยาม หมายถึงกฎธรรมชาติที่ควบคุมกระบวนการทางจิตและการทำงานของจิตใจ ในปรัชญาพุทธศาสนา การทำความเข้าใจกฎเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจว่า ความคิดอารมณ์และจิตสำนึกเกิดขึ้นและมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมอย่างไร การรับรู้ การก่อตัวของจิต และการรับรู้ที่หล่อหลอมวิธีที่เราสัมผัสโลก ซึ่งรวมถึงกระบวนการที่ข้อมูลทางประสาทสัมผัสถูกตีความและให้ความหมาย ความรู้ความเข้าใจ ได้แก่ลักษณะของจิตใจที่ตอบสนองต่อการตระหนักรู้และความเข้าใจ รวมถึงการรับรู้ การประมวลผล และการตอบสนองต่อข้อมูล สภาวะทางอารมณ์ ได้แก่ความรู้สึก การตอบสนองทางอารมณ์ต่อสิ่งเร้าในทันที แบ่งเป็นประเภทที่น่าพอใจ ไม่น่าพอใจ หรือเป็นกลาง ความรู้สึกเกิดจากการสัมผัสกับวัตถุทางประสาทสัมผัส และมีอิทธิพลต่อปฏิกิริยาทางจิตใจและร่างกายตามมา สภาวะทางอารมณ์ที่ซับซ้อนและได้รับผลกระทบที่ต่อเนื่องมากขึ้น ซึ่งรวมถึงความรู้สึกความคิดและการตอบสนองทางสรีรวิทยาที่ผสมผสานกัน ระดับของจิตสำนึก ได้แก่สภาวะต่างๆของจิตสำนึก ตั้งแต่สภาวะตื่นธรรมดาไปจนถึงสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปในการทำสมาธิหรือการนอนหลับ การทำความเข้าใจสภาวะเหล่านี้ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการฝึกฝนและพัฒนาจิต ความต่อเนื่องของจิตสำนึกคือกระแสจิตที่ไหลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละช่วงขณะของจิตสำนึกจะสร้างเงื่อนไขต่อไปทำให้เกิดกระแสที่ต่อเนื่อง สุขภาพจิตที่ดีอาศัยปัจจัยที่มีส่วนช่วยให้จิตใจแข็งแรง รวมถึงนิสัยทางจิตเชิงบวก ความสมดุลทางอารมณ์และความยืดหยุ่น ความผิดปกติทางจิตเกิดจากภาวะที่รบกวนการทำงานของจิตตามปกติ เช่นความวิตกกังวล อาการซึมเศร้าและโรคจิต การทำความเข้าใจสาเหตุและการรักษาโรคทางจิต เกี่ยวข้องกับการสำรวจว่ากระบวนการทางจิตสามารถเกิดความผิดปกติได้อย่างไร การทำสมาธิโดยการฝึกสติเกี่ยวข้องกับการสังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ยึดติดหรือต่อต้าน ช่วยในการเข้าใจธรรมชาติของจิตใจและพัฒนาการควบคุมสภาวะทางจิตได้ดียิ่งขึ้น การควบคุมอารมณ์ เทคนิคในการจัดการอารมณ์ เช่นการตระหนักถึงสิ่งกระตุ้น การประเมินสถานการณ์ใหม่ และการปลูกฝังสภาวะเชิงบวก เช่นความเมตตาและความกตัญญู การบำบัดทางจิตที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและพฤติกรรมความคิดเชิงลบ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจว่าความคิดมีอิทธิพลต่ออารมณ์และพฤติกรรม จิตนิยามเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติทางพุทธศาสนา เพราะเป็นรากฐานของการฝึกจิตใจ การทำความเข้าใจว่ากระบวนการทางจิตทำงานอย่างไรเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการบรรลุญาณอย่างรู้และการพัฒนาวินัยทางจิตหรือสมาธิที่จำเป็นสำหรับการตรัสรู้ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการประพฤติปฏิบัติทางจริยธรรมหรือศีล ด้วยการช่วยให้บุคคลเข้าใจและควบคุมสภาวะจิตใจของตนเอง จิตนิยามมีความเกี่ยวโยงกับอีกสี่นิยาม คืออุตุนิยาม ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมสามารถมีอิทธิพลต่อสภาวะจิตใจได้ เช่นสภาพอากาศหรือสภาพความเป็นอยู่ ส่งผลต่ออารมณ์และการรับรู้ พีชนิยาม ปัจจัยทางชีวภาพและพันธุกรรม ส่งผลต่อกระบวนการทางจิต เช่นความบกพร่องที่สืบทอดต่อสภาวะทางจิต หรือการเจ็บป่วยบางอย่าง กรรมนิยาม คุณภาพทางศีลธรรมของการกระทำที่มีอิทธิพลต่อสภาวะทางจิต การกระทำเชิงบวกนำไปสู่สภาวะจิตใจที่ดี ในขณะที่การกระทำเชิงลบส่งผลทำให้เกิดสภาวะตรงข้าม ธรรมนิยาม ระเบียบทางจิตเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบธรรมชาติและจิตวิญญาณที่ใหญ่กว่า ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมโยงของการดำรงอยู่ทุกด้าน ผลกระทบเชิงปฏิบัติ การฝึกสมาธิ เทคนิคต่างๆ เช่นสมาธิแบบสมถะ และการทำสมาธิแบบวิปัสสนา ช่วยในการทำความเข้าใจและควบคุมจิตใจ การแผ่เมตตาจะปลูกฝังสภาวะทางจิตเชิงบวกและลดอารมณ์เชิงลบ การดำเนินชีวิตอย่างมีจริยธรรม การปฏิบัติตามหลักจริยธรรม สนับสนุนความชัดเจนทางจิตและความเป็นอยู่ที่ดี โดยการลดความรู้สึกผิดและความขัดแย้ง การบำบัดทางจิตสมัยใหม่ที่สอดคล้องกับหลักจิตนิยาม สามารถส่งเสริมสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ที่ดี บทสรุป จิตนิยามอธิบายกฎธรรมชาติที่ควบคุมจิตใจ โดยเน้นถึงความสำคัญของกระบวนการทางจิตในการสร้างประสบการณ์และพฤติกรรม โดยการทำความเข้าใจและทำงานร่วมกับกฎเหล่านี้ แต่ละบุคคลสามารถพัฒนาความชัดเจนทางจิต ความสมดุลทางอารมณ์ และความเข้าใจทางจิตวิญญาณได้มากขึ้น ความเข้าใจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตอย่างมีจริยธรรม โดยสนับสนุนแนวทางองค์รวมสู่ความเป็นอยู่ที่ดีที่ผสมผสานระหว่างจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณ กรรมนิยาม หรือธรรมชาติเกี่ยวกับการกระทำของมนุษย์ คือกระบวนการให้ผลของการกระทำ เป็นแนวคิดหลักในปรัชญาพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับกฎแห่งเหตุและผลที่เกิดจากการกระทำโดยเจตนา เป็นการตอกย้ำความคิดที่ว่าการกระทำของเรา ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีล้วนมีผลกระทบที่หล่อหลอมประสบการณ์ของเราในชีวิตนี้และชีวิตในอนาคต หลักการนี้เป็นรากฐานในการทำความเข้าใจจรรยาบรรณและการพัฒนาจิตวิญญาณในพระพุทธศาสนา คำว่ากรรมหมายถึงการกระทำโดยเจตนาโดยเฉพาะเจาะจง เป็นเจตนาหรือเจตจำนงเบื้องหลังการกระทำที่กำหนดคุณภาพทางศีลธรรม การกระทำที่ทำด้วยเจตนาดีย่อมก่อให้เกิดกรรมเชิงบวก ในขณะที่การกระทำที่มีเจตนาร้ายย่อมก่อให้เกิดกรรมเชิงลบ หลักการที่ว่าทุกการกระทำโดยเจตนามีผลตามมา ผลที่ตามมาเหล่านี้สามารถประจักษ์ได้ทันทีหรือในอนาคตในชีวิตนี้หรือในชีวิตหน้า กรรม 12 และหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้ผลของกรรมเหล่านั้นประกอบด้วย3หมวด หมวดละ4ประเภท คือ หมวดที่1 ว่าด้วยปากอาการละ คือจำแนกตามเวลาที่ให้ผล ได้แก่ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม หรือกรรมให้ผลในปัจจุบันคือในภพนี้ กุปปัชชเวทนียกรรม หรือกรรมให้ผลในภพที่จะไปเกิด คือในภพหน้า อปราปริยเวทนียกรรม หรือกรรมให้ผลในภพต่อๆไป และอโหสิกรรม หรือกรรมเลิกให้ผลหรือไม่มีผลอีก หมวดที่2ว่าโดยกิจ คือจำแนกการให้ผลตามหน้าที่ ได้แก่ ชนกกรรม หรือกรรมแต่งให้เกิด กรรมที่เป็นตัวนำไปเกิด อุปัฏฐัมภกกรรม หรือกรรมสนับสนุน กรรมที่เข้าช่วยสนับสนุนหรือซ้ำเติมต่อจากชนกกรรม อุปปีรกกรรม หรือกรรมบีบคั้น กรรมที่มาให้ผลบีบคั้นผลแห่งชนกกรรม และอุปัฏฐัมภกกรรมนั้น ให้แปรเปลี่ยนทุเลาลงไป บั่นทอนวิบากไม่ให้เป็นไปได้นาน และอุปฆาตกกรรม กรรมตัดรอน กรรมที่แรง ฝ่ายตรงข้ามกับชนกกรรม และอุปัฏฐัมภกกรรม เข้าตัดรอนการให้ผลของกรรมสองอย่างนั้นให้ขาดไปเสียทีเดียว เช่นเกิดในตระกูลสูงมั่งคั่งแต่อายุสั้นเป็นต้น หมวดที่3ว่าโดยปากทานปริยายะ คือจำแนกตามความยับเยื้องหรือลำดับความแรงในการให้ผล ได้แก่ครุกรรมหรือกรรมหนักให้ผลก่อน ได้แก่สมาบัติ8หรืออนันตริยกรรม พหุลกรรมหรืออาจินกรรม หรือกรรมทำมากหรือกรรมชินให้ผลรองจากครุกรรม อาสันนกรรมหรือกรรมจวนเจียนหรือกรรมใกล้ตาย คือกรรมทำเมื่อจวนจะตาย จับใจอยู่ใหม่ๆ ถ้าไม่มีสองข้อก่อนก็จะให้ผลก่อนอื่น และกตัตตากรรม หรือกตัตตาวาปนกรรม หรือกรรมสักว่าทำ กรรมที่ทำไว้ด้วยเจตนาอันอ่อน หรือไม่ใช่เจตนาอย่างนั้นโดยตรง ต่อเมื่อไม่มีกรรมอื่นให้ผลแล้วกรรมนี้จึงจะให้ผล กรรม 12 หรือกรรม 4 ใน3หมวดนี้ ไม่ได้มีมาในบาลีในรูปเช่นนี้โดยตรง พระอาจารย์สมัยต่อมาเช่นพระพุทธโฆษาจารย์เป็นต้น ได้รวบรวมมาจัดเรียงเป็นแบบไว้ในภายหลัง ประเภทของการทำกรรมได้แก่กายกรรม หรือการกระทำทางกายที่ส่งผลต่อผู้อื่นและตนเอง วจีกรรมหรือการกระทำด้วยคำพูด ที่อาจเป็นอันตรายหรือเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มโนกรรมหรือความคิดและความตั้งใจที่หล่อหลอมจิตสำนึกและการกระทำในอนาคต การเข้าใจกรรมเป็นสิ่งสำคัญในการบรรลุอริยสัจสี่ซึ่งกำหนดลักษณะของความทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และแนวทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ การกระทำที่ถูกต้องเป็นส่วนหนึ่งของมรรคมีองค์แปด ที่เน้นการประพฤติปฏิบัติทางจริยธรรม ด้วยวาจาที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้อง และการประกอบอาชีพที่ถูกต้อง ตัวอย่างการกระทำของกรรมนิยามได้แก่ การกระทำเชิงบวก คือการกระทำที่มีน้ำใจ มีเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจ และจริยธรรม นำไปสู่กรรมเชิงบวก การกระทำเหล่านี้อาจส่งผลให้เกิดสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย เช่นความสุข สุขภาพที่ดี และความเจริญรุ่งเรือง การกระทำเชิงลบ การกระทำที่เป็นอันตราย เช่นความรุนแรง การหลอกลวง การโจรกรรม และความอาฆาตพยาบาท ก่อให้เกิดกรรมเชิงลบ การกระทำเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความทุกข์ทรมาน โชคร้าย และสภาวะที่เลวร้าย การกระทำที่เป็นกลาง การกระทำที่เป็นกลางทางศีลธรรม ไม่มีผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบที่มีนัยสำคัญ การทำความเข้าใจและการสังเกตกรรมนิยามเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตอย่างมีจริยธรรมและการเติบโตทางจิตวิญญาณ ส่งเสริมการมีสติและความรับผิดชอบในการกระทำ ส่งเสริมสังคมที่มีความเห็นอกเห็นใจและสามัคคี การรับรู้ผลของการกระทำต่อตนเองและผู้อื่น เป็นก้าวหนึ่งไปสู่การพัฒนาปัญญาและการบรรลุความหลุดพ้นโดยนิพพาน กรรมนิยามมีความเกี่ยวพันกับอีกสี่นิยาม ได้แก่ อุตุนิยาม สภาพแวดล้อมสามารถมีอิทธิพลต่อโอกาสและความท้าทายที่ต้องเผชิญ และส่งผลต่อการตัดสินใจทางศีลธรรม พีชนิยาม ปัจจัยทางชีวภาพสามารถมีอิทธิพลต่อแนวโน้มและอุปนิสัยของตน ส่งผลต่อการกระทำทางศีลธรรม จิตตนิยาม สภาวะทางจิตและกระบวนการทางจิต ส่งผลโดยตรงต่อเจตนาและการกระทำ โดยมีบทบาทสำคัญในการสร้างกรรม ธรรมนิยาม ระเบียบศีลธรรมเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบธรรมชาติและจิตวิญญาณที่ใหญ่กว่า ซึ่งบูรณาการมิติทางร่างกายจิตใจและศีลธรรมเข้าด้วยกัน ผลกระทบเชิงปฏิบัติ การฝึกสติช่วยในการตระหนักถึงความตั้งใจและการกระทำของตนเอง ส่งเสริมกรรมเชิงบวก จริยธรรม การปฏิบัติตามศีลห้าในพระพุทธศาสนา คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักขโมย การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จและมึนเมา ส่งเสริมการสร้างกรรมเชิงบวก การมีส่วนร่วมในการกระทำที่เมตตาและเห็นแก่ผู้อื่น จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและตนเอง ทำให้เกิดวงจรเชิงบวกของเหตุและผล บทสรุป กรรมนิยาม เน้นย้ำมิติทางศีลธรรมของการดำรงอยู่ โดยเน้นว่าการกระทำโดยเจตนาของเรากำหนดประสบการณ์และชีวิตในอนาคตของเรา ด้วยการทำความเข้าใจและปฏิบัติตามกฎธรรมชาตินี้ แต่ละบุคคลสามารถปลูกฝังความประพฤติทางจริยธรรม พัฒนาปัญญาและความก้าวหน้าบนเส้นทางสู่การหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ ความเข้าใจนี้ส่งเสริมชีวิตที่มีสติ ความรับผิดชอบ และความเห็นอกเห็นใจ เสริมสร้างความสามัคคีและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับตนเองและผู้อื่น ธรรมนิยาม หรือกฎธรรมชาติเกี่ยวกับความสัมพันธ์และอาการที่เป็นเหตุเป็นผลแก่กันแห่งสิ่งทั้งหลาย มักเรียกกันว่าการจัดเรียงของธรรมชาติ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ครอบคลุมหลักการของความเป็นเหตุเป็นผล และเงื่อนไขที่ควบคุมทุกด้านของการดำรงอยู่ แสดงถึงแก่นแท้และกฎที่ใช้บังคับในระดับสากล ที่ส่งผลกระทบต่อทั้งอาณาจักรทางกายภาพและทางอภิปรัชญา แนวคิดสำคัญของธรรมนิยาม ปฏิจจสมุปบาท แนวคิดพื้นฐานทางพุทธศาสนานี้ อธิบายว่าปรากฏการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยขึ้นอยู่กับเงื่อนไข โดยสรุปเป็นสายโซ่ของสาเหตุ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงถึงกันและกัน และขึ้นอยู่กับปัจจัยก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุ เหตุการณ์และปรากฏการณ์ทั้งหมดเป็นผลมาจากสาเหตุและเงื่อนไขเฉพาะ หลักการนี้ปฏิเสธแนวคิดเรื่องการเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือการดำรงอยู่อย่างอิสระ กฎสากลได้แก่อนิจจัง คือลักษณะที่ไม่เที่ยง มีการแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา กฎที่ว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายล้วนมีสภาพที่ไหลอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งมีความเปลี่ยนแปลง ความเสื่อมสลายและการเปลี่ยนรูป ทุกขัง เป็นลักษณะทนอยู่ตลอดไปไม่ได้ ถูกบีบคั้นด้วยอำนาจของธรรมชาติ ทำให้ทุกสิ่งไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป เป็นความไม่น่าพึงใจในธรรมชาติของการดำรงอยู่แบบมีเงื่อนไข กฎนี้เน้นย้ำว่าประสบการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นชั่วคราว อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน เป็นลักษณะที่ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามต้องการได้ เช่นไม่สามารถบังคับให้ชีวิตยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไป ไม่สามารถบังคับจิตใจให้เป็นไปตามปรารถนา ไม่มีตัวตนหรือจิตวิญญาณที่ถาวรและไม่เปลี่ยนแปลง ธรรมนิยามรวมถึงกฎที่ควบคุมโลกทางกายภาพ เช่นแรงโน้มถ่วง และกฎศีลธรรมเช่นกรรม กฎทั้งสองประเภทมีการทำงานอย่างต่อเนื่องและเป็นสากล ปรากฏการณ์ต่างๆ เช่นฤดูกาล การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์และกระบวนการทางชีววิทยา เป็นไปตามรูปแบบที่คาดเดาได้ ซึ่งสะท้อนถึงการจัดเรียงที่ซ่อนอยู่ อริยสัจสี่หลักคำสอนพื้นฐานของพระพุทธศาสนา ซึ่งบรรยายถึงธรรมชาติแห่งความทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และแนวทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความจริงเหล่านี้สะท้อนถึงลำดับการดำรงอยู่อันลึกซึ้งยิ่งขึ้น มรรคมีองค์แปดอันสูงส่ง เป็นคู่มือปฏิบัติเพื่อการพัฒนาคุณธรรมและจิต อันนำไปสู่ความหลุดพ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงกฎธรรมชาติของสาเหตุทางศีลธรรมและวิธีการประสานกับคำสอน ตัวอย่างการปฏิบัติของธรรมนิยาม วงจรของการเกิด การตาย และการเกิดใหม่ อธิบายได้ผ่านการเชื่อมโยงทั้ง 12 องค์ธรรมของการเกิดขึ้นแบบพึ่งพา แสดงให้เห็นว่าความไม่รู้นำไปสู่ความทุกข์ได้อย่างไร และความเข้าใจสามารถนำไปสู่การหลุดพ้นได้อย่างไร กฎแห่งกรรมดำเนินไปในธรรมนิยาม แสดงให้เห็นว่าการกระทำตามหลักจริยธรรมนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สอดคล้องกัน ไม่ว่าในชีวิตนี้หรือชีวิตในอนาคต พฤติกรรมที่สอดคล้องกันของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นวัฏจักรของน้ำ การสังเคราะห์ด้วยแสง และความสมดุลของระบบนิเวศ สะท้อนถึงลำดับพื้นฐาน การเข้าใจธรรมนิยามเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริง จากมุมมองของพุทธศาสนา เน้นย้ำความเชื่อมโยงของทุกสิ่งและความสำคัญของการใช้ชีวิต ให้สอดคล้องกับกฎธรรมชาติเหล่านี้ การตระหนักถึงธรรมชาติของการดำรงอยู่ที่ไม่เที่ยง ไม่เป็นที่น่าพอใจและไม่มีตัวตน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาปัญญาและความก้าวหน้า บนเส้นทางแห่งการตรัสรู้ ธรรมนิยามได้บูรณาการและรวมนิยามอีก4ประการเข้าด้วยกัน ได้แก่ อุตุนิยาม กฎทางกายภาพที่ควบคุมโลกอนินทรีย์เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่กว่า พีชนิยาม กฎทางชีววิทยาที่ควบคุมกระบวนการชีวิต เป็นแง่มุมหนึ่งของลำดับธรรมชาติโดยรวม กรรมนิยาม กฎศีลธรรมแห่งเหตุและผลดำเนินไปภายใต้กรอบที่กว้างของธรรมนิยาม จิตตนิยาม กฎที่ควบคุมกระบวนการทางจิต เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบธรรมชาติและศีลธรรมที่ธรรมนิยามอธิบายไว้ การดำเนินชีวิตตามหลักธรรมนิยามหมายถึง การเข้าใจและเคารพกฎแห่งกรรม การปฏิบัติธรรม และการปลูกฝังปัญญา การมีสติและความเข้าใจ คือการฝึกสติและการพัฒนาความเข้าใจในธรรมชาติของความเป็นจริง ช่วยให้บุคคลมองเห็นการทำงานของกฎเหล่านี้ในชีวิตของตนเอง การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ คือการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดอันสูงส่ง ทำให้การกระทำคำพูดและความคิด สอดคล้องกับระเบียบธรรมชาติ อันนำไปสู่การหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ บทสรุป ธรรมนิยามแสดงถึงลำดับพื้นฐานและหลักการที่ควบคุมจักรวาล ครอบคลุมกฎแห่งเหตุและปัจจัย ความไม่เที่ยง ความทุกข์ และการไม่มีตัวตน เป็นกรอบที่ครอบคลุมสำหรับการทำความเข้าใจในการดำรงอยู่ ด้วยการรับรู้และการปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ แต่ละบุคคลสามารถดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืนมากขึ้น พัฒนาสติปัญญามากขึ้น และก้าวหน้าบนเส้นทางแห่งการตรัสรู้ ความเข้าใจนี้ส่งเสริมแนวทางชีวิตแบบองค์รวมที่ผสมผสานมิติด้านจริยธรรมจิตใจและจิตวิญญาณ ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีและความหลุดพ้น โดยรวมแล้วนิยามทั้ง 5 นี้อธิบายโดยรวมถึงกรอบการทำงานที่ครอบคลุม เพื่อทำความเข้าใจว่าจักรวาลดำเนินไปอย่างไรในหลายระดับ ตั้งแต่ทางกายภาพและชีวภาพ ไปจนถึงศีลธรรมและจิตใจ โดยเน้นถึงความเชื่อมโยงและการพึ่งพาซึ่งกันและกันของปรากฏการณ์ทั้งหมด เน้นว่าทุกสิ่งในจักรวาลอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติบางประการที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความสมดุล มุมมองนี้ส่งเสริมความสามัคคีกับธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณและศีลธรรม